ไม่ต้องอุ้มน้องครับ วางน้องลงครับ
วางนะ โอเค มานี่ ปูแมวแดงให้หน่อย
<laughs> ใครพูดยากบอกไม่ฟังมานี่ดิ จะจัดการมันไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ยประตูตรงนี้เนี่ยเผื่อลุงเล่มาเปิดแล้วมันก็จะทับเท้าขาดเลยนะนี่
ยิ่งเบรกไม่อยู่
ไปเดินเดินขึ้นไปเดินเดินขึ้นไปตรงนั้นไปเร็วหาป๊าป๊าเร็วหาป๊าป๊าเร็วหายแตงวิ่ง เร็วเร็ว เร็ว สี่ตัวจอมป่วนครับ
ไม่บอก ใช้ก็คือ